สวัสดีจ้าพี่น้อง ดูแอปเปิลจิ๋วดกๆ อยู่ข้างโบสถ์นี่จ้ะหน้าโบสถ์นี่ ไม่ใช่โบสถ์หลังโบสถ์จ้ะ มีหลายต้นอยู่ข้างหน้านู้นจะเป็นเอ่อบ้านพักคนชราเนาะก็มีหลายต้นเดี๋ยวฉันพาไปดูจ้ะ รกๆเนาะ มันเริ่มสุกร่วงแล้วจ้ะมันสุกมากมันก็ร่วงเนาะเนี่ย นี่โบสถ์จ้ะตรงนี้ เขาปิดไว้จ้ะเพราะว่า เออเขามีเวลาเปิดเนาะโบสถ์เขาไปไม่ได้ไอ เดี๋ยวนี้มันมีคนเขาไปขโมยเงินบริจาคจ้ะ ไปทุบของพังเนาะ เขาเลยไม่ให้เข้าไปแต่ก่อนเขาก็เปิดให้เราเข้าตลอดเวลาจ้ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเนาะไปดู พาไปดู มีเสียงเพลงพี่น้องไม่รู้เขาจะนั่นหรือเปล่าจะปิดหรือเปล่าเนาะนี่ไงเวลาเปิดปิด เดี๋ยว YouTube ให้มี เอ่อลิขสิทธิ์เพลงติดเออเป็นสีส้มอีกลงไม่ได้เนาะ แต่ถ้าลงไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเออ ลงช่องที่ว่าไม่ ไม่ทำเอาเงินเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้เป็นฝั่งหนึ่งของเมืองจ้ะนู่นอีกฝั่งหนึ่งที่ฉันเคยถ่ายให้ดูอยู่ฝั่งนู่นเนาะที่ไปดูไฟสวยกันนะจ้ะนู่นไอ้หินแหลมๆนู่นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งเนาะ นี่อีกโบสถ์หนึ่งจ้ะ เนาะเนี่ย เขาทำสีใหม่สวย ทางนี้เป็นฝั่งหนึ่งของโบสถ์นี่ ฝั่งข้างหน้าจ้ะ เคยเข้าไปอยู่ตอนลูกเข้าโรงเรียนเนาะครั้งแรกเนี่ยโรงเรียนโอลิ เนี่ยโรงเรียนที่โอลิเรียนแต่ก่อนที่ตอนอยู่ป ปสี่เนาะปหนึ่งถึงปสี่เนาะนี่จ้ะ จะพามาดู <laughs> เขาไม่ว่าหรอกเนาะตรงนี้เป็นเออ บ้านพักคนชราจ้ะเนี่ย บ้านพักคนชรา โอ้เขาให้เขาไปถ่ายไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นหญ้าน่ะนี่ไงพี่น้องมีห้าต้นด้วยมีแต่ดกๆเนาะ โอ้โหยังดกเลย <laughs> กลัวเขาไม่ให้เขาสนามหญ้าเขาไม่เขียนป้ายเอาไว้ เขาไปถ่ายรูปคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ หาต้นแต่ไม่ดกเท่าต้นเมื่อกี้เนาะต้นเมื่อกี้ดกๆเนาะ นู่นอีกต้นหนึ่งเขาเพิ่งปลูกนะพี่น้องเขาเพิ่งปลูกปีที่แล้วนี่เขาทำสนามตรงนี้ใหม่มาก่อนตรงนี้มันเป็นที่จอดรถเนาะ เขาทำใหม่เขาซื้อต้นใหญ่มาเลยเนาะ ซื้อมาก็เป็นลูกเลยเนาะ <laughs> นี่ห้าต้น เนาะ นี่จ่าโบสถ์นี่ สวยเนาะ นี่ต้นไม้ต้นนี้ฉันชอบต้นโอ๊กต้นนี้ <laughs> ถ้ามากลางคืนเรามีไอ้ไอ้ไอ้พระจันทร์ด้วยเนาะพี่น้องพระจันทร์อยู่ตรงโบสถ์นี่นะ พระจันทร์อยู่บนหลังคาโบสถ์นี่นะเนาะแล้วก็เออเรามองมาจากทางโรงเรียนโอลีเนาะ ทางโรงเรียนเนี่ย เราจะเห็นเออพระจันทร์อยู่บน บนยอดโบสถ์กับเอ่อต้นไม้ต้นนี้ที่มันได้ร่วงเนี่ย <laughs> ยังยังแบบว่ายังไงล่ะหลอนหลอนเนาะหลอน <laughs> ว่าโอ้ลูกโอ๊กก็หล่นเต็มเลยเนาะ สะออนแอปเปิลเนาะ <laughs> แอปเปิลจิ๋ว แอปเปิลจิ๋ว ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์จ้ะ แถวนี้จะเป็นพวกนั้นหลายจะพวกเออเขาเรียกอะไรนะพวกเออ ต่างชาติเนาะพี่น้องเหมือนฉันน่ะคนต่างชาติเหมือนฉันน่ะแบบว่า <laughs> แบบว่าเออเขาเรียกอะไร ออกมาเล่นกันแบบว่าเขาอยู่ในเมืองกันพวกนี้ส่วนมากเขาจะอยู่ในเมืองกันเนาะเพราะว่าเขาเอิม จะทำงานจะอะไรอยู่ในเมืองเขาก็เลยพักในเมืองกันเนาะ แต่ว่าถ้าพวกอพยพจริงๆเขาให้อยู่นอกเมืองอันนี้พวกเขาเป็นพวกเออ เออทำงานเนาะทำงานขายของเปิดร้านด้วยจ้ะเปิดร้านขายของเนาะตุรกีเนาะ จ้ะเดี๋ยวฉันจะเดินไปอีกฝั่งข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ที่ ที่เรามา ไปทุกทีเราเราไปฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นเป็นเออ ในเมืองเนาะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเสียงดังเดี๋ยวเขาจะ ไม่ให้ฉันลงคลิปสวัสดีจ้า